สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็ เวลา เช้าเช้า มีใครได้ยินเสียงช้างไหมครับ ใครได้ยินบอกผมหน่อย ผมจะพาไปดูช้าง มันกำลังทำอะไร เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด โอเคครับ ไปดูกัน ดูนะครับ เวลาระทึก เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลย โอ้ย กล้องก็ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ ห้ามเข้าใกล้ ดูไปเรื่อยๆครับ ดูดิว่าเขาจะหยุดไหม พอดีว่าหมอกลงครับ หมอกลงจัด ผมก็ไม่อยากเข้าใกล้เท่าไหร่ อันตรายครับ เวลาระทึก เดี๋ยวก็หยุดแล้วครับ เขาพอดีว่าเขามองเห็นผมแล้ว เขามองเห็นผมแล้ว เขาไม่อยากเล่นละ เขาเห็นละ เขามองเห็นตัวหนึ่งละ ยังเหลืออีกสองตัวที่ยังไม่เห็นครับ ยังเหลืออีกสองเชือก เหลือเชือก ตัวนี้ กับตัวนี้ ยังมองไม่เห็นผม นั่นน่ะเห็นไหมเออนั่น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  มาแล้วครับเนี่ย นี่ช้าง พรรษา น้ำทิพย์ ทองคำมองเห็นผมไม่เล่นครับเขาเห็นผมเมื่อกี้ พรรษามองไม่เห็นครับ ก็ คิดว่าน่าจะหยุดแล้วล่ะครับอ๋อยังมีเสียง โอเคครับถ้างั้นก็ เขาคงจะหยุดแล้วล่ะครับโอเค เราก็ไปดูแม่น้ำเมยกันดีกว่า พอดีว่าเขาเริ่มจะหยุดแล้ว โอเคครับไปกันดีกว่า ก็ สวัสดีครับ นี่ก็ช่องบุญเมืองสารงามกันนะครับอันนี้ก็มาดูช้างกัน พอดีว่าช้าง เล่นกล แต่ไม่รู้ว่าช้างเราเล่นไหม โอเคครับเราต้องไปดูช้างเรา ไปดูแม่น้ำเมยครับ เดี๋ยวแม่น้ำเมยอยู่ไกลกว่าคนอื่นเขา ไม่รู้ว่าเล่นหรือเปล่า ครับเราไปดูกันเลย ดูยาวๆ แม่น้ำเมยไม่เล่นครับ นี่แม่น้ำเมยไม่เล่น โชคดีปะจัง ถ้าเล่นนี่รับรองเลยหางมีแผลแน่ๆครับผมแม่น้ำเมยไม่ได้เล่น ใส่นอนเพิ่งตื่นมั้งครับนี่ ใส่จะนอนเพิ่งตื่นนะครับ แม่น้ำเมย โอเคเราเช็คความเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดินดูรอบๆเป็นอะไรไหม โอ้ดูนอนเพิ่งตื่นจริงด้วย ดูมีข้าวน้ำลายด้วย ข้าวน้ำลายด้วยครับ <laughs> มีคราบน้ำลายด้วยครับ แม่เมยนอนน้ำลายไหลครับผม โอ้สงสัยจะฝันอร่อยนะเนี่ย นอนน้ำลายไหลเชียว โอเคครับรอบๆไม่มีอะไรแสดงว่าไม่ได้เล่นครับ ดีแล้วครับที่ไม่ได้เล่นนี่ดูครับ ดูคราบน้ำลาย <laughs> โอเคครับผมงั้นเราก็ ไปดูแม่น้ำเมยไปดูแม่ดวงแก้วกันดีกว่าโอเคครับไปกัน ก็มาถึงแม่ดวงแก้วแล้วครับ นี่เรามาแอบมองแม่ดวงแก้ว ดูซิว่าเขาจะเล่นไหม เราต้องมานั่งดูก่อนครับว่าเขาเล่นกันหรือเปล่า ดูหมอกสิครับ มองไม่เห็นทางเลยนะ เวลาที่ผมมาดูช้าง ทางมืดเต็มโอ้ยทางขาวไปหมดเลยอะเราเข้ามาไม่ได้เลยครับ ไม่รู้ว่าช้างอยู่ตรงไหนเลย แต่ตอนนี้มันเริ่มจางแล้วครับ ตอนนี้มัน6 โมงหน่อยๆแล้ว หรือว่ามีไฟสปอตไลท์ แม่ดวงแก้วเขาไม่รู้เขาทำอะไร ไม่รู้ว่าเล่นหรือเปล่านะครับ นี่ก็พยายามมานั่งดู ถ้าเขาเล่นเราก็ปล่อยให้เขาเล่นให้เขาได้ยืดเส้นยืดสาย แต่จะเล่นจนโซ่ขาดก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็มานั่งดูนั่งแอบดู โอเค รู้สึกเหมือนจะไม่เล่นครับผม โอเคครับถ้างั้นก็ ค่อยเอาช้างขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับ โอเคงั้นเราก็ เอาช้างขึ้นข้างบนกันเลย